โอ้โห เซตนี้ครับ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราอยู่กับเซียน พี บี เก่าเด็กเกาะเบาะร้านเกมเก่านะครับ การสับลูกซองของเขานี่สัตว์ตับตับระเบิดแน่นอนนะครับผมอ่าเซตนี้ครับ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทั้งเครื่องทั้งจอแผ่นรองเมาส์เมาส์คีย์บอร์ดพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็สินค้าเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีฮะ เรามาดูสเปคในเครื่องเครื่องนี้ครับ ไอ สาม ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ แรม แปด จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย Viper Gaming ครับ การ์ดจอเอ่อการ์ดจอครับเป็น จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สอง จิก จี ดี ดี อาร์ ห้า ครับ เป็นตัวเริ่มต้นจากทางร้านเลยนะครับ Power Supply เป็นของ Xigmatek หกร้อย วัตต์นะครับ เอส เอส ดี เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ใครคิดว่าไม่พอก็เพิ่มได้นะครับผม นี่สวยงามครับ เคส ไอ ที Sonar อ่า เป็นตัวแวมไพร์นะครับ ผมสามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วย กดปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ ไฟก็จะเปลี่ยน กดค้างไว้ สี่ วิ ไฟจะดับนะครับผม พัดลมนะครับ พัดลมบนสะพัดลมบน สอง ตัวหลัง หนึ่ง ตัวอย่างนี้เลย สวยๆจำๆฝาข้างมีกระจกปิดให้นะครับ แล้วก็จอตัวนี้ครับ เอ โอ ซี ยี่สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ครับ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ดูฮะ การสับลูกซองเขาครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ยังไง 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 ดอกนี้ ดอกนี้ โอ้โห ไม่ร่วงฮะ ตาม ตามไปเก็บขี้ฮะ ตามไปเก็บขี้ฮะ จังหวะนี้ อือหือ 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 ไม่โดนสักตัว โอ้โห โคตรกากนะครับ ของแถมเหมือนเดิมครับ กรณีสั่งเครื่องพร้อมจอ เมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวตามนี้จบเจ้าเรียบร้อย แต่ถ้าใครเอาแต่เครื่องอย่างเดียวจบอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ฝากไปด้วยครับ ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี หรือถ้าใครอยาก save งบกว่านี้อยากได้สเปคที่มันดีกว่านี้ก็ไปเล่นการ์ดจอมือสองได้ เราก็มีจัดจำหน่ายเช่นกัน แต่นี่เป็นสินค้าใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี ฝากไว้ด้วยครับ จากร้าน BOSSPC ครับผม